ถึงเวลาที่ เอฟ เอส จี จะปล่อยมือ แต่การปล่อยมือในครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการปล่อยมือจากหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ ดูแล้วเรื่องนี้น่าจะกอดไว้แน่นมากๆค่ะ ทางด้านของ อี เอส พี เอ็น เขาได้มีการรายงานออกมานะคะ ว่าตอนนี้ทางด้านของ เอฟ เอส จี กำลังที่จะปล่อยทีมฮอกกี้ที่พวกเขาเข้าไป เทคโอเวอร์ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างพิทบู พิตเบิร์ก เพนกวิน ไม่ใช่พิทบูนะ พิตเบิร์ก เพนกวิน ซึ่งเป็นทีมฮอกกี้ชื่อดังประจำเมืองเลย ซึ่งตอนนั้น เอฟ เอส จี เขาเข้าไป เทคโอเวอร์ มาในราคา เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงนะคะ แล้วณปัจจุบันต้องบอกว่าทีมเพนกวินเผชิญปัญหาเรื่องของความลำบากในตารางคะแนนนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังรวมถึงว่าผู้เล่นในทีมก็เข้าสู่วัยโรยรานะคะ ทำให้ เอฟ เอส จี มองหา คนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ ซึ่งเจ้าของใหม่ที่จะเข้ามาตามข่าวรายงานนะคะ บอกว่าเป็นคิฟฮอฟแมน เป็นตระกูลชื่อดังของเมืองเลยนะคะ ที่ร่ำรวยจากการทำอสังหาริมทรัพย์รวมถึงเป็นเจ้าของสื่อพิตเบิร์กอีกด้วยนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าในราคาที่จะขายออกตามสื่อรายงานนะคะ บอกว่าอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าที่ เอฟ เอส จี เขาได้มีการซื้อเข้ามา แต่ตั้งแต่นับจากที่เขาซื้อแล้วเขาจนถึงวันนี้เขาลงทุนไปเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่ได้มีตัวเลขที่แน่ชัดนะคะ แต่ที่แน่ๆคือตัวเลขที่ขายเนี่ยมันก็มากกว่าที่พวกเขาซื้อเข้ามาเท่าตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราไปที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกสักสองเรื่องกันนะคะ เป็นเรื่องของโกนาเต้ อย่างแรกเลยทุกคนรู้นะคะว่าสัญญาของโกนาเต้กับลิเวอร์พูลในเวลานี้มันยังคงคาราคาซังอยู่ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เอ๊โกนาเต้จะต่อสัญญาหรือจะไปที่สโมสรอื่น ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีเรอัลมาดริดให้ความสนใจมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ณปัจจุบันนะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ของ ibrahima Konate เปลี่ยนไปนะคะ จากเดิมที่เจ้าตัวถือไพ่เหนือกว่าสโมสรตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเป็นรอง เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ จากสถานการณ์ฟอร์มการเล่นที่มัน drop ลงไปทำให้ ทีมที่กำลังให้ความสนใจเนี่ยก็คือถอยล่นกลับไปนะคะ ทางด้านของเลวิสสตีลบอกว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการเจรจาพูดคุยเรื่องของสัญญาใหม่กับ ibrahima Konate มามากกว่า สิบแปด เดือน แต่มันไม่สามารถที่จะปิดลงได้อาจจะด้วยความที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวฟอร์มดี แล้วก็มีหลายทีมรุมจีบนะคะ แล้วก็อาจจะมองหา อนาคตที่มันท้าทายออกไปหรือเปล่านะคะแต่ณปัจจุบันต้องบอกว่าสถานการณ์ของ ibrahima Konate คือมันเปลี่ยนไปนะคะจาก ibrahima Konate ที่ถือไพ่เหนือกว่าณปัจจุบันกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ถือไพ่เหนือกว่านั่นเองค่ะทีนี้เราไปที่เรื่องของสุดหล่อโซโบสไลที่ในเวลานี้ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะฟอร์ม drop แต่อิบราแต่ทางด้านของโซโบสไลเขาก็คือยังมีฟอร์มที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากๆแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฟอร์มดีที่สุดคนหนึ่งในทีมเวลานี้บวกกับ passion ความขยันใดๆนะคะก็คือมาเป็นอันดับต้นๆแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกรัก ของกุนซือทีมอย่าง ArneSlot ด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องรวมถึงว่าเขาเองนะคะก็เล่นน่าจะแทบเต็มเวลาตลอดเลยในฤดูกาลนี้กับ ArneSlot ค่ะ ในเกมไบรตันนะคะที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์ในเกมนี้เจ้าตัว มีอาการบาดเจ็บค่ะแต่ตามรายงานล่าสุดนะคะนี่คือข่าวดีของแฟนๆค่ะบอกว่าสุดหล่อโซโบสไลน่าจะพร้อมกลับมาเล่นในเกมที่จะเจอกับ เอ่อท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะในคืนวันที่ ยี่สิบ หรือเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเพราะว่ามันเตะวันที่ ยี่สิบ เวลาเที่ยงคืนนะคะถ้านับเวลาสากลก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลก็เตรียมตัวเตรียมใจเลยนะคะว่าเราจะสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมต่อไปไหมหรือเราจะ ตุบอีกสักนัดหนึ่งนะคะสถานการณ์ตอนนี้บอกเลยว่าอาจจะยังไม่แน่ไม่นอนแต่เชื่อว่าในเกมล่าสุดที่เอาชนะไบรตันได้มันก็เป็นสัญญาณดีอย่างหนึ่งเนาะที่แฟนๆได้เห็นว่าอุ้ยแบบทั้งโมเองก็เล่นด้วยความใจกว้างมากขึ้นมองหาเพื่อนมากขึ้นไม่ได้บรรจงยิงอย่างเดียวนะคะแล้วก็ในมุมของสุดหล่อโซโบสไลก็ได้รับข่าวดีเนาะว่าเจ้าตัวน่าจะพร้อมแต่ถึงอย่างไรเดี๋ยววันนั้นเรามาไลฟ์คุยกันก่อนเกมอีกทีนึงนะคะว่าสถานการณ์ทีมจะเป็นอย่างไรความพร้อมณวันนั้นจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย